ครับสวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่วงยามเย็นที่บ้านหนองบัวครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ
วันนี้มันเดินตลาด
วันนี้ก็จะเดินตลาดกันนะครับ ไม่เป็นไร
ยิ้มใส่กัน
ฮะ ชาไข่มุก
ชาไข่มุก
มีนมสดแคนตาลูป
20 บาท
แคนตาลูป
โกโก้ครับโกโก้มันเฮ้ย
มีจ้ะแต่ไข่มุกหมดนะ
อ๋อ มาดูโกโก้
โกโก้เหมือนกัน
ชาไข่มุกหนึ่งโกโก้หนึ่ง20 บาท แก้วละ20
จ้ะโกโก้กับอะไร ไข่มุกมันหมด
อุ้ย ดับบาทดับบาท เบี้ยมี10อีก20 บาทนะ
ไม่มี
แก้วละ10 บาท
ไปแล้ว20ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้แก้วน้อยแก้วหนึ่ง